สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาติดตั้ง จี พี เอส นะครับวันนี้จะเป็น Toyota Revo นะครับผมป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ มาดูนะครับว่าเราจะมีวิธีการติดตั้งกันยังไงนะครับ Revo ก็จะติดตั้งได้หลายตำแหน่งนะครับวันนี้ผมจะติดตั้งไว้ตรง ชุดแผงฟิวส์ของรถนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาเตรียม ชุดสายไฟของตัวเครื่อง จี พี เอส ก่อนเลยนะครับผม เราจะใช้ สายไฟในการติดตั้งเพียงสามเส้นนะครับผมที่เหลือเราจะตัดทิ้งไปเลย นี้ลูกค้าจะใช้ในการติดตามรถนะครับผมดูว่าพนักงานขับรถไปไหนบ้างนะครับผม เราก็จะทำการต่อสายไฟเข้ากับตัวรถ โดย จี พี เอส จะมีสายไฟ ที่ต่อหลักๆเลยคือสามเส้นนะครับผมก็คือไฟตรงไฟออนไฟกราวนะครับผมนี่นะครับผม อันดับแรกเลยเราก็ลงกาวเครื่อง จี พี เอส ก่อนเลยแล้วเราก็ทำการ แท็บสายไฟตรงไฟออนนะครับผมเข้ากับตัวชุดแผงฟิวส์นะครับผมไฟตรงก็จะเป็นสีขาวเส้นใหญ่ๆนี่นะครับผมไฟออนก็จะเป็นสีเขียวนะครับผมส่วนตัวเครื่องเราก็จะซ่อนไว้ข้างใน คอนโซลแบบนี้เลยนะครับผม ก็จะง่าย ในการติดตั้งแล้วก็ค้นหาไม่ค่อยเจอหรอกครับผมถ้าไม่มี ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าเราติดตั้ง จี พี เอส ไว้นะครับผมหลังจากที่เราติดตั้งแท็บสายไฟ แล้วก็เก็บตัวเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะมาทำการเช็คสัญญาณนะครับผมตัวเครื่อง จี พี เอส ในระบบของเรา นะครับว่า จี พี เอส เราทำงานหรือยังนะครับผมนี่ครับผมตอนนี้ตัวเครื่อง จี พี เอส เราก็ได้ออนไลน์แล้วนะครับผม เราก็จะทำการลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับผมว่า สถานะรถมันจะตรงหรือเปล่านะครับผมว่าตอนเราสตาร์ทเครื่องแล้วในระบบ มันจะแจ้งเตือนเราไหมว่าสตาร์ทรถนะครับผมนี่ครับขึ้นสีฟ้าเรียบร้อยแสดงว่ารถสตาร์ทเครื่องนะครับผม ก็ถ้าเราปิดสวิตช์กุญแจหรือดับเครื่องสถานะรถก็จะขึ้นเป็นเป็นดับนะครับผม ก็สถานะรถใน ระบบก็จะแจ้งเตือนเรานะครับผม ก็สำหรับลูกค้าก็จะมีแอปพลิเคชันนะครับผมแล้วก็จะให้รหัสสำหรับดูรถตัวเองนะครับผม ก็ สะดวกสบายครับผมสามารถดูในมือถือแล้วก็ดูใน พี ซี โน้ตบุ๊กได้หมดเลยนะครับผมอยู่ที่ไหนก็ดูได้นะครับผมถ้าคุณมีอินเทอร์เน็ตนะครับผม นี่นะครับผมหลังจากที่เราเช็คระบบติดตั้งเช็คระบบอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการประกอบรถ กลับคืนให้ลูกค้านะครับผมให้เหมือนเดิมเลย ก็คนขับไม่รู้แน่นอนครับผมว่า เราติดตั้ง จี พี เอส ไว้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นผลดีกับเจ้าของรถนะครับผมเวลาจ้างลูกน้อง อะไรแบบนี้นะครับผม ก็นี่นะครับผมหลังจากที่เราเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วก็อยู่ปกติเลยครับเหมือนไม่ได้ทำอะไร ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ